ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งวันนี้แอดก็จะมาตามต่อนะคะ ตัวเลขความฝันของหลวงพี่ที่ว่าบวชใหม่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ที่ให้โชคแอดนะคะเข้า แปดเจ็ดสาม ตรงๆนะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะที่รอคอยตัวเลขความฝันใหม่ของหลวงพี่นะคะวันนี้แอดก็เลยมาตามต่อให้นะคะเพราะว่าได้ข่าวมาว่าหลวงพี่นะคะก็ฝันใหม่ได้ตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะคะวันนี้แอดก็เลยมาบุกถึงที่เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อ เอฟ ซี จะได้โชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่วัดป่าขยองสามัคคีธรรมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหลวงพี่ก็อยู่ที่นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับหลวงพี่นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปพูดคุยความฝันของหลวงพี่พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่
เจริญพร
ค่ะสาธุเจ้าค่ะก็พอดีวันนี้มี เอฟ ซี ให้แอดมาตามความฝันของหลวงพี่ไปฝาก เอฟ ซี เจ้าค่ะหลวงพี่
อืม
เพราะว่าไอ้งวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่ได้นำเสนอเนาะ งวดที่ผ่านมาที่หลวงพี่ให้แปดเจ็ดสามเนาะเข้าตรงๆเลยค่ะ งวดนี้ก็ เอฟ ซี ก็เลยให้แอดมาตามให้เจ้าค่ะหลวงพี่เนาะ อ๋อฝันฝันดีหรือยังเจ้าคะ
ฝันดีแล้ว
อ๋อฝันว่ายังไงเนาะหลวงพี่เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยเจ้าค่ะ
ฝันว่าได้ขับรถ
ฝันว่าได้ขับรถ อ๋อขับรถไปไหนเนาะหลวงพี่
ขับไป ตรงไหนวะไม่รู้
อ๋อแต่จำได้ว่า
แต่จำจำได้ว่ารถของใคร
อ๋อจำได้ว่า เป็นรถของใครอ๋อรถใครเนาะหลวงพี่
รถครูประสบ
อ๋อฝันว่าได้ขับรถของคุณครูประสบ อ๋อไปดูทะเบียนหรือยังคะหลวงพี่
ไปแล้ว
อ๋อหลวงพี่ไปดูเองบอก
ไปดูเอง
โอ้สุดยอดจริงๆเนาะอยู่เนาะหลวงพี่เนาะ
<laughs>
อ๋อไปดูเองใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเคยเคยฝันแบบนี้ไหมเจ้าคะหลวงพี่
เคย
เคยฝันแบบนี้
ฝันว่าขับรถ เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ช่วงนั้นมัน ขับ ช่วงนั้นยังไม่บวช
โอ้แต่ว่าหลายเดือนแล้วเนาะ
หลายเดือนแล้ว
ยังไม่บวชเคยฝันแบบนี้แล้วแล้วก็เลขออกจริงๆไหมคะหลวงพี่
ออก
โอ้เลขออกจริงๆเลยเนาะ
ออกจริงๆ
โอ้เสียดายเนาะหลวงพี่เนาะก็ถือว่าฝันแม่นเนาะหลวงพี่เนาะ
ฝัน
<laughs> เพราะว่างวดที่ผ่านมาฝันได้เป็นตัวเลขเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวให้หลวงพี่เล่าไอ้งวดที่ผ่านมาให้ เอฟ ซี ฟังอีกรอบค่ะหลวงพี่เนาะค่ะฝันว่ายังไงคะงวดที่ผ่านมา
ก็ฝันเห็นเลขเลย
ฝันเห็นตัวเลขเลยเนาะอ๋อฝันเห็นตัวไหนเนาะงวดที่ผ่านมา
แปดเจ็ดสาม
อ๋อเห็นแปดเจ็ดสามแล้วก็
แล้วก็มาดูไม่รู้ใครมาทาแป้งไว้เจ้าแม่ตะเคียนก็เห็นเลขเดียวกันก็เลยซื้อ
ก็เลยซื้อก็เลยถูกเนาะ
ถูก
อ๋อแล้วก็ที่หลวงพี่บอกว่าฝันอีกตัวหนึ่งที่ว่ายังไม่ออกเนาะอันนี้คือฝันก่อนเนาะ
ฝันก่อน
ไอ้ฝันก่อนก็ฝันเห็นตัวเลขเหมือนกัน
ตัวเลขเหมือนกัน
อ๋อเจ้าค่ะหลวงพี่เนาะฝันเห็นตัวเลขสามตัวใช่ไหมเจ้าคะ
สามตัว
อ๋อเจ้าค่ะอ๋อไอ้สามตัวที่ยังไม่ออกตัวไหนแล้วเนาะหลวงพี่
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสองเนาะก็อย่าลืมเนาะให้ซื้อตัวนี้ด้วยเนาะหลวงพี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะจดเดี๋ยวให้หลวงพี่จดให้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันตัวเลขจะได้คลังคลังค่ะหลวงพี่เนาะเออเดี๋ยวให้หลวงพี่จดให้นี่นี่เจ้าค่ะหลวงพี่ค่ะค่ะเดี๋ยวให้หลวงพี่จดตัวเลขให้นะเจ้าค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อว่า เอฟ ซี จะโชคดีแล้วก็จะได้ร่วมกันทำบุญที่วัดป่าขยองสามัคคีธรรมเนาะหลวงพี่เนาะเพราะว่าเสียดายมากๆเลยงวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงคลิปอันนี้คือฝันเก่าเนาะ
ฝันเก่า
ฝันเก่างวดที่แล้วที่ยังไม่ออกเนาะแล้วงวดนี้ที่ว่าฝันว่าได้ขับรถทะเบียนทะเบียนรถอะไรเจ้าคะหลวงพี่ค่ะเดี๋ยวให้หลวงพี่จดทะเบียนรถอันนี้คือฝันงวดนี้เนาะอ๋อทะเบียนรถคือหนึ่งหนึ่งสี่นะเจ้าค่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่
โอ้หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ้าค่ะแอดก็มองผิดไปนี่นะคะท่านผู้ชมเนาะความฝันของหลวงพี่นะคะเดี๋ยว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 แอดจะเขียนอันนี้ก่อนอันนี้คือฝันเก่าเนาะตามฝันเก่าเนาะตามฝันเก่าอันนี้ก็ฝันใหม่เนาะฝันใหม่ฝันใหม่อันนี้ฝันเก่าค่ะนี่คือฝันเก่าฝันใหม่ทีนี้ให้หลวงพี่จับคู่สามตัวให้ เอฟ ซี หน่อยเจ้าค่ะหลวงพี่เนาะจับคู่สามตัวเพราะว่างวดก่อนหลวงพี่ก็ให้แปดเจ็ดสามเข้าตรงๆเลยเนาะจับคู่สามตัวเจ้าค่ะหลวงพี่ ค่ะ มีแค่นี้บ่หลวงพี่
ทาง เลขล่างเลย
อ๋อ อันนี้คือล่างใช่ไหมคะ นี่คือสามตัวบนเนาะ
สามตัวบน
สามตัวบนแล้วก็มีเลขล่างมาอีกสองชุดใช่ไหมเจ้าคะ อ๋อ เลขเลขล่าง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จริงลอตเตอรี่
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้หลวงพี่ก็เขียนตัวเลขมาให้แล้วนะคะ ก็ฝันว่าได้ขับรถยนต์ของคุณครูประสบนะคะ ท่านผู้ชมทะเบียนรถก็คือหนึ่งหนึ่งสี่สี่นะคะ และก็หลวงพี่จับคู่ให้มีหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสี่สี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมตัดเล่นเองนะคะสำหรับเลข สองตัวบนนะคะ แล้วก็สองตัวล่างให้แปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์สามสามศูนย์นะคะ อันนี้คือเลขของหลวงพี่ทั้งหมดนะคะ ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็หลวงพี่บอกว่าอย่าลืมซื้อตัวเก่าด้วยนะคะสามเจ็ดสองที่ยังไม่ออกนะคะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ตัดเล่นนะคะ ตัดเล่นได้มีสามเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสอง สองเจ็ดแล้วก็สามสอง สองสามนะคะ แต่ว่าเจ็ดสามก็ออกแล้วสามสองก็ตรงกับเลขดับนะคะเอ็ดคิดว่าน่าจะ มีลุ้นสองตัวนะคะที่ว่าเจ็ดสองนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเจ็ดสองก็ ไม่ใช่เลขดับนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดสองก็น่าลุ้นนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าวันนี้แอดก็มาตามตัวเลขจากหลวงพี่ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะคะ ส่วนท่านผู้ชม เอฟ ซี จะตัดสินใจอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ งวดนี้มั่นใจในความฝันไหมเจ้าคะหลวงพี่
มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอ้เดี๋ยววันนี้หลวงพี่ เดี๋ยวได้ให้หลวงพี่เน้นตัวเลขให้ เอฟ ซี เลยเจ้าค่ะหลวงพี่ว่าชอบตัวไหนมากที่สุดวงกลมให้ เอฟ ซี ด้วยเจ้าค่ะหลวงพี่เนาะ อ๋อวงกลมให้หนึ่งหนึ่งสี่สองตัวด้วยเจ้าค่ะหลวงพี่
หนึ่งสี่สี่
โอ้หนึ่งสี่สี่สองตัวเน้นตัวไหนคะหลวงพี่ โอ้ยค่ะค่ะค่ะแค่นี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
โอ้ยหลวงพี่ก็ให้มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ หลวงพี่ก็ไม่ห่วงตัวเลขนะคะ อยากแบ่งปันแล้วก็ ถ้าใครโชคดีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมร่วมทำบุญที่หลวงพี่นะคะ วัดป่าขยองสามัคคีธรรมนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าวันก่อนแอดก็มาร่วมทำบุญกับหลวงพี่แล้วนะคะ ก็ได้โชคกับหลวงพี่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมหลวงพี่ก็มีลอตเตอรี่มาโชว์ เอฟ ซี ด้วยนะคะ นี่นะคะได้ตัวเลขมาจริงแล้วก็ซื้อจริงนะคะโอ้ย อันนี้ก็ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สามกับแปดหนึ่งนะคะแล้วก็ หนึ่งสี่สี่นะคะที่ ที่หลวงพี่เน้นให้นะคะหลวงพี่ก็ได้สิบสองล้านนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะ ห้าศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งสี่สี่นะคะ ได้สองใบนะคะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าใครชอบก็ตามหลวงพี่ได้นะคะเพราะว่าหลวงพี่ก็เป็นคนที่ว่าฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะให้ถูก มาแล้วงวดหนึ่งเนาะเพราะว่าแต่ว่างวดที่ผ่านมาเอดไม่ได้นำเสนอนะคะ ถ้าเอดรู้ว่าตัวเลขของหลวงพี่เข้านะคะก็คงจะนำเสนอ เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเอดก็เสี่ยงดวงเหมือนกันนะคะเสี่ยงไปเสี่ยงมาก็แตกสามตัวเนาะหลวงพี่เนาะ <laughs> หลวงพี่ เอองวดนี้มั่นใจไหมคะหลวงพี่
มั่นใจ
มั่นใจเนาะ อุ้ยสาธุเจ้าค่ะหลวงพี่ขอให้เข้าขอให้ปังเนาะ จะได้ดังๆเนาะหลวงพี่เนาะโอ้ย
ไม่ต้องดังหรอก
โอ้ยไม่อยากดังบอกหลวงพี่
<laughs> ไม่อยากดัง
โอ้ยหลวงพี่บอกไม่อยากดังขอให้เลขเข้าก็พอเนาะ <laughs> หลวงพี่บอกว่าไม่อยากดังขอให้ตัวเลขหลวงพี่เข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ พอแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะก็ตัวเลขของหลวงพี่ก็มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะซื้อหนึ่งหนึ่งก็ได้นะคะสี่สี่ก็ได้นะคะก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะเพราะว่าแอดก็มาตามตัวเลขจากหลวงพี่ให้แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้จะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้มั่นใจว่าจะเข้าอีกไหมเจ้าค่ะหลวงพี่
น่าจะเข้าหนึ่งซีซี
โอ้หลวงพี่น่าจะเข้าหนึ่งสี่สี่นะคะท่านผู้ชมเน้นให้แล้วนะคะ งวดนี้คือหนึ่งสี่สี่เนาะอันนี้คือเน้นเนาะ
เน้น
เน้นนะคะท่านผู้ชมเนาะเน้นให้ ให้แล้วหนึ่งสี่สี่นะคะ แล้วก็สองตัวเน้นให้แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะถ้า เอฟ ซี ทุนน้อยก็ซื้อแต่หนึ่งสี่สี่กับแปดหนึ่งหนึ่งแปดก็ได้นะคะก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็จัดนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมตัวเลขความฝันของหลวงพี่นะคะจงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะสาธุค่ะค่ะเดี๋ยวให้หลวงพี่อวยพรให้ เอฟ ซี ช่องละออง channel หน่อยเจ้าค่ะ
ขอให้ รวยๆเฮงๆนะ ได้เลขมาแค่นี้เลยงวดนี้
อ๋องวดนี้ได้แค่นี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
อ๋อหลวงพี่ก็มั่นใจเนาะหลวงพี่เนาะ
มั่นใจ
อ๋อค่ะเดี๋ยวย้ำอีกรอบ เลยเจ้าค่ะหลวงพี่มั่นใจตัวไหนเจ้าคะ
หนึ่งสี่สี่กับแปดหนึ่ง
อ๋อหนึ่งสี่สี่กับแปดหนึ่งนะคะ
แล้วอย่าลืมตามเลขเก่านะสามเจ็ดสอง
โอ้อย่าลืมตามเลขเก่านะคะสามเจ็ดสองเนาะ เพราะว่าหลวงพี่ก็ฝันเห็นเป็นตัวเลขเลยเนาะแต่ว่ามันยังไม่ออกเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้ยค่ะค่ะหลวงพี่สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ได้ ดูตัวเลข ความฝันของหลวงพี่ในวันนี้นะคะจงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องนะเจ้าค่ะหลวงพี่ เนาะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณหลวงพี่มากๆนะเจ้าค่ะ ขอบคุณหลวงพี่มากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ